วันนี้ ได้มาขายประกันอยู่แถววาริชภูมิ ในช่วง พักเที่ยงในช่วงกลางวันพักเที่ยง ก็เลยแวะเข้ามา ไหว้พระธาตุ ศรีมงคล เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของ ชาววาริชภูมิ เป็นพระธาตุที่สวยงามครับ เป็นพระธาตุที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มา วางศิลาฤกษ์ เพื่อสร้าง ครอบ องค์เก่าที่เห็นในปัจจุบันก็เป็นองค์ใหม่ ที่มีความสวยงามโดดเด่นครับ ก็บริเวณวัดก็เป็นบริเวณที่กว้างขวางสะอาดสะอ้าน เป็นเหมาะสำหรับ ที่พวกเราชาวพุทธได้มาแวะกราบไหว้สักการะกัน เป็นพระธาตุที่ รอบด้านทั้ง 4 ทิศนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะที่ คนไหว้ก็ไหว้ อยู่ข้างนอกนะครับ ก็อยากจะให้ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ได้รับชมกัน ก็เลยถ่ายภาพ สวยๆนำมาฝากเพื่อนๆ เป็นพระธาตุที่เป็นที่เคารพศรัทธาของ ชาวเมือง วาริชภูมิหรืออำเภอวาริชภูมิครับ อำเภอวาริชภูมิเป็นอำเภอหนึ่งซึ่ง อยู่ในเขตปกครองของสกลนคร ถ้าเพื่อนๆผ่านมา ที่สกลนคร หรือผ่านมาที่วาริชภูมินะครับ สิ่งที่ เพื่อนๆจะขาดไม่ได้ก็คือ 1มาไหว้พระธาตุศรีมงคล 2ก็คือมาไหว้เจ้าปู่ มเหสักซึ่งเป็น เจ้าปู่ที่ชาววาริชภูมิให้ความ เคารพ นับถือเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็น เจ้าของนคร เก่าที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้เห็นว่า ได้มาแล้วก็เลยไหนๆได้มาก็เลย อยากจะ นำมาถ่ายภาพ บริเวณวัดนะครับ รวมทั้ง พระเจดีย์พระ ธาตุศรีมงคล ซึ่งเป็นพระธาตุที่สวยงามนะครับ ถ้าเรามอง ก็ทั้งสี่ด้านก็จะมีพระพุทธรูป ที่ยืน ทั้ง ประทานพรและก็เป็นที่ ลีลาด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไหนๆมาแล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ก็เลยถ่าย ให้ดูบรรยากาศความสวยงามของท้องฟ้านะครับ ถ้าเรามองเข้าไปก็จะเห็นความสวยงามของ ท้องฟ้าบรรยากาศของท้องฟ้านะครับ เป็น พระธาตุ ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาววาริชภูมินะครับ ในส่วนนี้ก็ สำหรับ ตัวผมเองมาเห็นอะไรที่สวยงาม ก็อยากนำมาฝากเพื่อนๆ ในคลิปนี้ก็คง สำหรับคลิปนี้ก็คงขอฝาก นำของดีมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ